เดี๋ยวจะมาเล่นกลิ้งรูปทรงเรขาคณิต จะดูซิว่าเบมเบมเอา เบมเบมจะเล่นอะไรก็หยิบไป
เอ็นดู
อ้าว มากลิ้งตรงนี้สิ เรารู้ได้ไง ไม่หยิบ นี่ หยิบแต่ทรงกระบอกไปรู้ว่ามันกลิ้งได้ เดี๋ยวหยิบไปให้หมดเลยปะ กลิ้งไปเลย อุ้ย
อุ้ยกันนะ
อุ้ย ทรงกระบอกมาไกลเลยเนี่ย นี่เบมเบมมาดูบ้านป๊าป๋าสิ ทรงจั่วเนี่ย ทำเหมือนโบสถ์เนี่ย บ้านทรงจั่วนี่ก็ ไม่ร้อนนะ
เอ็มเก็บมา
ภูมิปัญญาของคนไทย
หิน
ถ้าทรงอื่นก็อาจจะ ร้อนแล้วก็รั่วได้นะ ฝนตกก็ รั่วได้ บ้านทรงจั่วของป๊าป๊า อ้าว ทำอะไรป๊าป๊า ทำอะไร ไหนชี้บ้านสิ ชี้บ้าน อ้าว บ้านทรงจั่ว
เดี๋ยวเอาบ้านมาชงต่อนิดหน่อย เอาบ้านมาเยอะๆไม่มี ยาก
เบมเบม เบมเบมทำบ้านเบมเบมมั้งเอาเปล่า